สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาสังคมศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อของเครื่องหมายรับรองสินค้าและบริการค่ะ ซึ่งในตลาดจะมีสินค้าและบริการมากมายหลายชนิดเลยใช่ไหมคะเด็กๆดังนั้นเราเป็นผู้บริโภคที่ดีควรที่จะเลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพค่ะ ดังนั้นผู้บริโภคก็คือผู้ที่ใช้สินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองค่ะ ซึ่งสินค้าและบริการชนิดไม่มีคุณภาพหรือทำให้ผู้บริโภคเดือดร้อนนั้นดังนั้นเราเป็นผู้บริโภคใช่ไหมคะต้องดูที่เครื่องหมายรับรองคุณภาพเป็นที่แสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพและได้มาตรฐานและปลอดภัยค่ะดังนั้นเครื่องหมายรับรองสินค้าและบริการจึงเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้ทราบถึงคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าและบริการนั้นๆค่ะเครื่องหมายแรกกันเลยนะคะนั่นก็คือเครื่องหมายอย.ค่ะเครื่องหมายอย.คือสัญลักษณ์ที่มาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้ผู้บริโภคได้ทราบว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นๆได้ผ่านการพิจารณาด้านประสิทธิภาพคุณภาพและความปลอดภัยถูกต้องตรงตามมาตรฐานการผลิตการนำเข้าจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือไม่ค่ะและแน่นอนว่าผู้บริโภคอย่างเราคงจะพอเคยเห็นเครื่องหมายอย.อยู่บนผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นอาหารยาหรือเครื่องสำอางค่ะแต่เครื่องหมายอย.นี้คืออะไรกันแน่และมีมาตรฐานในการให้ตราสัญลักษณ์เครื่องหมายอย.กับผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างไรบ้างวันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ
ตอน อย.มีหน้าที่อะไร
ปลากระป๋องมีเครื่องหมายอย.ยาสีฟันก็มีอย.ขนาดน้ำยาล้างจานก็ยังมีเครื่องหมายอย.
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือที่เรียกสั้นๆกันจนติดปากว่าอย.มีหน้าที่กำกับดูแลคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ สถานประกอบการและโฆษณา รวมไปถึงปกป้องและคุ้มครองสุขภาพประชาชนจากการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพยังไงล่ะ
ลองยกตัวอย่างสิ
ผลิตภัณฑ์อาหารที่บรรจุภัณฑ์ปิดสนิทก็พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่มบรรจุขวด
แล้วยาล่ะ
ครอบคลุมยารักษาโรคทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบัน ยาแผนไทย หรือยาแผนโบราณ
เครื่องสำอางล่ะ
เช่น สบู่ แชมพู ยาสีฟัน รวมไปถึงครีมหน้าใส และอีกสารพัดครีม
ถ้าเป็นเครื่องมือแพทย์ล่ะ
เช่น เข็มฉีดยา ถุงมือแพทย์ ถุงยางอนามัย
งานเยอะเนาะ
อย.ยังมีหน้าที่กำกับดูแลผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน เช่น พวกน้ำยาทำความสะอาดพื้น น้ำยาล้างห้องน้ำ หรือพวกยาฆ่าแมลง แถมด้วยการกำกับดูแลวัตถุเสพติดอีกต่างหาก อย.ยังช่วยส่งเสริมและพัฒนาผู้บริโภค ให้มีศักยภาพในการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ถูกต้อง เหมาะสม ปลอดภัย และคุ้มค่า
รวมถึงการร้องเรียนเพื่อปกป้องสิทธิเพื่อผู้บริโภคด้วยใช่ไหมล่ะ
อ่ะถูกต้องนะครับ
อย.ก็ทำหน้าที่เฝ้าระวัง กำกับ และตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์สุขภาพ สถานประกอบการ และการโฆษณา รวมทั้งส่งเสริมผู้บริโภค ให้มีศักยภาพในการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ถูกต้อง เหมาะสม ปลอดภัย และคุ้มค่าไงล่ะ ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ อย. Smart Application หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ออย ดอท คอม
คุ้มครองห่วงใยใส่ใจคุณภาพ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
มาถึงเครื่องหมายที่สองค่ะ มาจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมค่ะ หรือสมอค่ะ มีทั้งสิ้นสามเครื่องหมายค่ะ ก็คือเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นไปดูเลยค่ะ
มีคนจำนวนไม่น้อยที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ โดยเฉพาะการเลือกของกินของใช้ หลายคนมองข้ามเรื่องของคุณภาพ ทั้งที่เป็นสิ่งจำเป็น จริงๆแล้วถ้าทุกคนสังเกตให้ดี เราสามารถเลือกมีชีวิตที่มีคุณภาพได้ แบบง่ายๆ เพียงแค่จดจำ ให้ติดตาเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายมาตรฐาน ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามแบบ เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป เป็นเครื่องหมายที่แสดงกับผลิตภัณฑ์ทั่วไป เพื่อรับรองว่ามีคุณภาพเป็นไปตามที่มาตรฐานกำหนด เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนี้ ส่วนใหญ่จะพบในสินค้าประเภทอุปโภคบริโภค เช่น น้ำดื่ม อาหารสำเร็จรูป อุปกรณ์กีฬา วัสดุสำนักงาน เป็นต้น โดยผู้ผลิตสามารถยื่นขอใบอนุญาตแสดงเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนี้ได้ด้วยความสมัครใจ เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ เป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนดให้ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค และเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแก่เศรษฐกิจของประเทศ เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ ส่วนใหญ่จะพบในอุปกรณ์ของเครื่องใช้ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า ของเด็กเล่น หมวกกันน็อก วัสดุก่อสร้าง เป็นต้น เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่แสดงบนสินค้า โอท็อป หรือผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น ผ้าทอ ลูกประคบ สินค้าจักสาน เป็นต้น เพื่อเป็นการยกระดับสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างความน่าเชื่อถือ มีคุณภาพตามที่มาตรฐานกำหนด อย่าลืมจดจำ สังเกตให้ติดตา เลือกชีวิตที่มีคุณภาพ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายมาตรฐานทั้งสามแบบ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
มาถึงเครื่องหมายที่สามค่ะ นั่นก็คือเครื่องหมายฮาลาลค่ะ ตราสัญลักษณ์ฮาลาลที่ติดบนผลิตภัณฑ์อาหารนั้น เป็นการบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นฮาลาลค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับชาวมุสลิมใช้บริโภค โดยจะมีคำว่าฮาลาลเป็นภาษาอาหรับประทับอยู่ค่ะ ผู้ออกตราฮาลาลในประเทศไทยก็คือคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ และเครื่องหมายฮาลาลเป็นเครื่องหมายอิสลามที่คนมุสลิมรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะเด็กๆ ซึ่งถ้าไม่ใช่คนมุสลิม เครื่องหมายนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมคะ แต่เชื่อหรือไม่ว่าเครื่องหมายฮาลาลนี้ หรือเครื่องหมายอิสลาม แท้จริงแล้วอยู่รายล้อมรอบตัวเด็กๆเลยค่ะ แล้วทำไมเครื่องหมายนี้ถึงสำคัญ เครื่องหมายฮาลาลที่ถูกต้องได้รับการรับรองดูอย่างไร เครื่องหมายฮาลาลมีความหมายอย่างไรบ้าง เราตามไปดูกันเลยค่ะ
เครื่องหมายนี้หลายท่านอาจจะเคยเห็นมาก่อน และคำว่าฮาลาลหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินมาก่อนเช่นกัน วันนี้สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติจะมาอธิบายให้เข้าใจ ฮาลาลเป็นคำภาษาอาหรับมีความหมายว่า อนุมัติ เมื่อนำมาใช้ในทางศาสนาจะหมายถึงสิ่งที่ศาสนาอนุมัติให้กิน อนุมัติให้ดื่ม อนุมัติให้ทำ และอนุมัติให้ใช้สอย สรุปง่ายๆ ฮาลาลคือวิถีในการดำเนินชีวิตของชาวมุสลิม ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารแต่เพียงอย่างเดียว โดยมีอีกหนึ่งคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกับฮาลาลก็คือ ฮารอม เป็นภาษาอาหรับ หมายถึง การห้าม เมื่อนำมาใช้ในทางศาสนา จะหมายถึงสิ่งที่ศาสนาห้ามกิน ห้ามดื่ม ห้ามทำ และห้ามใช้สอยนั่นเอง ทั้งสองคำนี้เป็นบัญญัติที่มาจากพระเจ้าในทางศาสนาอิสลาม สำหรับอาหารฮาลาลนั้นจะเป็นอาหารที่ใครก็สามารถประกอบหรือผลิตขึ้นมาได้ แต่ต้องถูกต้องตามขั้นตอน เริ่มตั้งแต่วัตถุดิบ กระบวนการผลิต การจัดเก็บ การปรุง และการประกอบอาหาร หรืออาจกล่าวได้ว่าตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ จะต้องถูกต้องตามหลักศาสนานั่นเอง นอกจากฮาลาลแล้วจะต้องมีตอยีบัน คือดีและมีประโยชน์อีกด้วย ถึงจะครบองค์ประกอบการผลิตอาหารที่ดี และการได้รับตรารับรองมาตรฐานฮาลาลนั้น ผู้ประกอบการจะต้องมีการส่งเอกสารขอ และมีการตรวจสอบตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด ตามข้อกำหนดของอาหารฮาลาล รวมถึงหน้าที่ของผู้เชือดสัตว์ตามศาสนบัญญัติเพื่อให้ได้เนื้อสัตว์ที่ฮาลาลกำหนดไว้ครบทุกข้อบัญญัติด้วย และต้องคำนึงถึงสิ่งต้องห้ามตามศาสนบัญญัติที่ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ฮาลาลโดยเด็ดขาด เครื่องหมายฮาลาลของไทยคุณมั่นใจได้ เพราะได้รับการดูแล ตรวจสอบ และรับรองจากองค์กรศาสนา ได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย กฎหมายและมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยอาหาร เพิ่มความมั่นใจ ด้วยหน่วยงานที่สนับสนุนอาหารฮาลาลของไทย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษา
มาถึงเครื่องหมายที่สี่กันแล้วนะคะ นั่นก็คือฉลากเบอร์ห้าค่ะ ซึ่งเด็กๆอาจจะรู้จักและเคยเห็นฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านี้ ติดอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านของเด็กๆใช่ไหมคะ ดังนั้น ประโยชน์ของฉลากเบอร์ห้าก็คือเป็นการคำนึงถึงการประหยัดไฟ และเป็นการบ่งบอกระดับการประหยัดไฟพลังงานค่ะ ยิ่งตัวเลขที่แสดงบนฉลากมาก ยิ่งประหยัดไฟมากค่ะ และประหยัดเงินด้วยนะคะเด็กๆ ลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านลงไปเยอะเลย ทีนี้ไปดูขั้นตอนในการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากเบอร์ห้ากัน ไปดูเลยค่ะ
ทุกครั้งที่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ อย่าลืมมองหาฉลากประหยัดไฟรูปแบบอย่างนี้นะครับ เพราะช่วยให้มั่นใจได้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะซื้อนั้น ใช้ไฟอย่างคุ้มค่า และยังประหยัดเงินอีกด้วย ซึ่งมีขั้นตอนในการเลือกสามขั้นตอนดังนี้ เปรียบเทียบตัวเลขยิ่งมากยิ่งประหยัดไฟ เปรียบเทียบเงินที่เสียไปในหนึ่งปี เปรียบเทียบหน่วยที่ใช้ไฟในหนึ่งปี อย่าลืมมองหาฉลากประหยัดไฟนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับเครื่องหมายรับรองสินค้าและบริการที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้รับชมและรับฟังกันในวันนี้ แต่ก็ยังมีเครื่องหมายรับรองสินค้าและบริการอีกมากมายหลายชนิดนะคะ ดังนั้นเราเป็นผู้บริโภคที่ดี ควรเลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยในการอุปโภคและบริโภคค่ะ วันนี้นะคะ ในเรื่องของเครื่องหมายรับรองสินค้าและบริการ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ